โรงเรียนบ้านตำหรุวิงประชาสงเคราะห์ ร่วมกับ มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED การจัดการเรียนรู้สู่พหุปัญญา โครงการมุ่งเน้นการค้นหาและพัฒนาศักยภาพอันหลากหลายของนักเรียนทุกคน โดยได้รับความอนุเคราะห์อย่างสูงจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED เป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาครูของเรา เพื่อจัดการเรียนรู้โดยใช้การปฏิบัติเป็นฐาน และเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง การจัดการเรียนรู้สู่พหุปัญญา ด้านภาษา ด้านดนตรี ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว ด้านมิติสัมพันธ์ ด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ ด้านภาษา คือความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ทั้งการพูด การเขียน การเล่าเรื่อง สื่อสารได้อย่างชัดเจนตรงประเด็น มีทักษะในการพูด และลำดับเรื่องราวต่างๆ ได้ดี ด้านดนตรี คือความสามารถในการซึมซับและเข้าถึงสุนทรียะทางดนตรี ผ่านการเล่นเครื่องดนตรี การร้องเพลง และการแต่งเพลง เพื่อปลดปล่อยความคิดอย่างสร้างสรรค์ ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว เป็นความสามารถในการใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วและมีประสิทธิภาพ ผ่านการเล่นกีฬาและทำกิจกรรมกลางแจ้ง ด้านมิติสัมพันธ์ เป็นความสามารถทางด้านศิลปะในการใช้จินตนาการในการวาดภาพ ความสามารถในการมองเห็นภาพในใจ เสริมสร้างทักษะในงานศิลปะ และการสร้างงานประดิษฐ์ ด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นลำดับขั้นตอน สามารถใช้งาน AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ออกมาเป็นผลงานอย่างสร้างสรรค์ เช่น การสร้างนิทานจาก AI เราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการได้เรียนในสิ่งที่ตนเองถนัดและสนใจจริงๆ ซึ่งอาจจะเป็นรากฐานสู่อาชีพในอนาคตต่อไป